안녕ค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PdOverX Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมา React Teaser Version 2.6 Reverse 1999 กันค่ะคุณน้ำมา คือมาละ teaser ชีมาและคุณน้ำมา เดี๋ยวไป React พร้อมๆกันนะคะ ก่อนที่ทุกคนจะไปดูนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดติดตามให้ PD กันด้วยนะจ๊ะ เริ่มมาดูไปพร้อมๆกันนะคะ ปึ้ง นี่แหละ ไหนดูซิความเลิศความเลิศแต่อะไรคะลืมใส่หูฟังค่ะนี่ โอเค เออ อะไรคะประท้วงเหรอ อะไรมัมมี่มาก มาแล้วค่ะ เออ คืออะไรอ่ะ ตั้งกลุ่มประท้วงเหรอ อะไรเอ้ยแอบมีวิเสียงปืน ใครโดนยิงคะ Oh my god โดนยิงเหรอ
Doris,
แล้วผู้นำ น่ากลัวมากที่เราหนูว่าซอมบี้
that blonde jailer? 3 days ago,
เออทีเลิศนะ ที่ผมสั้น
she asked me for directions to Comala Prison.
ซีเป็นผู้หญิงเนาะมีนมมีนมนม
Prison?
This is an experimental facility.
เลิศ คือเหมือนมากอ่ะ
Soon you'll see just what that means.
คือเหมือน โอ้โห เหมือนชีเกนชินมากเลยตัวนี้
Jailer, who is the ruler of this prison?
มีไฟเสน่ห์ด้วยนะคะคุกหรอ
According to the agreement,
feel คุก feel อะไร
the Idealist and I represent the two factions of La Sociedad.
โอ้โหเหมือนลูซี่เวอร์เมื่อ กี้
In light of his possible assassination, the Congress
กล่องปริศนานะคะ แล้วซีมาทำอะไรในกลุ่มนักโทษคะ เนี่ย
will now be chaired by me.
ชีเหมือนลูซี่อยู่นะ ซีคล้ายลูซี่เวอร์อุ้ยทดลองเหรอ ทดลองอ้ายสยองอะสยองมาก นี่ไง ผู้ชาย patch 2.6 นะคะ ที่แบบว่า oh my god ดูซาดิสเวอร์เอากล้วยอะคือแบบ
What are we doing here? What even is this prison?
กล้วยมาก
You are a prisoner of Comala
อะไรอะเสือตำนีเหรอ
and a guest of Manus Vindictae.
แล้วพวกชีมาทำอะไรในคุก มาสืบอะไรหรือเปล่า
Fiction and reality are two parts of a whole.
อุ้ยแอบ ทำไมภาพมันแอบอย่างนี้ล่ะ
We're trapped in a story with a predetermined ending.
เหมือน Stranger Things เลยอะ feel เป็นอีกมิติหนึ่งทีวีเอ่ยใด ดูหลอนนะ ดูหลอนๆอะ2.6นะคะสองตัวใหม่เนาะผู้ชายกับชนี New Summoner นี่นะคะ
The kind of person I aspire to become,
ตัวใหม่ อันนี้คือมาตู้แรกเห รอคือมาตัวแรกอาจจะมาตู้แรกปะ
embodiment of the dream to wander. A foolishly brave protagonist
ชื่ออ่านว่าอะไรนะเรโค
must also be a knight who wander.
ชื่ออ่านว่าเรโคอะไร
A
เรโคเรโคเรต้าโอเคเรโค เรต้าเนาะอ่านถูกเนาะ
foolishly brave protagonist must also be a knight who fights for literature.
ซีก็ลดนะซีแบบนักกวีอีกแล้วเหรอ feel นัก กวีเห รอ
I have all the essentials for writing poetry.
ธาตุ mineral เนาะธาตุ
You, me, and our opponent.
หิน ธาตุหินกรุบนี่
Bravo! A gloriously silly and thrilling act of improvisation.
เออ โอ้โอ้โอ้ คือให้ feel แบบ ulti ใครสักคนหนึ่งโอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมาแล้วพี่ผู้ชาย พี่ผู้ชายผมยาวผมแดง
Cold.
พี่เอกหรือเปล่า
Can twist one's mind.
ถ้าแสงนะคะอ่านว่าอะไรอะอาเรฟอาเรฟหรอ
There's no true self hidden beneath our outer visage.
Oh. ใช้มีดหมอด้วย
There's nothing
แต่ชีแบบ
about what
ชีดูจิตเกินว่ะ
by society.
อุตส่าห์ตัวผู้ชายมาทั้งทีเนาะ
Careful. The night stimulates
หมอเวอร์หมอเถื่อน
lingering in our minds. It's best you don't rush into things.
เหมือนแบบ feel แบบเป็นหนูทดลอง something เวอร์อะกล้วยอ่ะ <laughs> skin นะคะ skin โลเปล่าแล้วก็ชีอะไรเนี่ยชีพีทเนาะแล้วก็แจกฟรีใช่ไหมตัวซ้ายมือ แน่เลยโลเปล่าความแบบดูมีความแบบนักรบขึ้นไหมอันนี้น่า skin ฟรีแน่นอน นี่ไง skin ฟรี อันนี้ skin โลเปล่าโลเปล่าสวยขึ้นนะ skin นี้สวยนะ ผมยาวสวยนะเลิศชีพีทก็สวย feel จีนี่จ๋ามาก ตะเกียงแก้ว
Fire requires concentration.
สวยอะแต่ไม่มีตัว <laughs> สวยนะ แต่ไม่มีตัวค่ะ ไม่ได้จุ่มไว้อะดิลำลำลำเหมือนเดิมไหมลำเหมือนเดิมไหมมีความเงาเงาโอเคมีลำอยู่นิดหน่อย
Just a little test of skill.
โอ้แต่สีสวยนะอุ้ยมีความกุหลาบกุไลเวอร์สวยสวยสวยอันนี้อะไรอันนี้อะไรอะ Red White คืออะไร skin หรอ อันนี้คือ skin หรอ skin ปะไม่ใช่ New Main Stories อ๋อ นี่ไง chapter 9 มาแล้วนะคะ chapter 9 มาแล้วในเรื่อง 9 อันนี้เกตต่างๆ ดูงงๆนะคะ Something more event อ่ะแจก 14 โลชีแจก 14 โลกระต่ายเนาะ แล้วก็แจกต่างๆ อันนี้อะไรคะนะกระดิ่ง ขายอีกแล้ว ขายอีกแล้ว more อะไรครับ more gameplay gameplay อะไรใหม่ๆหรอ 700โอ้โห700เพชรเลยนะคะเนี่ยเลิศนะ ก็เล่นฉ่ำค่ะ อะไรแจกเพชรเล่นฉ่ำนี่ยูโฟเรียยูโฟเรียหมอหมานะคะ แล้วก็เมลิเนีย อัพสองตัวนี้แน่นอนเพราะว่าเราปั้นมาแล้วเนาะคือปั้นไว้เล่นอยู่แล้วก็ต้องอัพยังไงก็ต้องอัพแน่นอนสองตัวเนี้ยไม่อัพไม่ได้ แล้วก็บอสเหรออันนี้บอสปะไม่ใช่ไปกิดไอ้นี่นี่นานี่อันนี้บอส เมื่อกี้อุตูปะอุตูแน่เลย อะไรอ่ะ อันนี้อีเวนต์อะไรอ่ะ Time Limited อ๋อ อีเวนต์ rerun ปะอันนี้เมืองให้ feel หนาวนะ ให้ feel เมืองหนาว feel คุก GTA หรือเปล่าจบแล้ว Oh my god คือเอาดีๆปะคือเนื้อเรื่องชีดูมีความติดติดมากรอบเนี้ยแบบ คือมีความคุกความอะไรความแบบดูน่ากลัว ดูแบบดูสยองอะ่ะ อันนี้คือ feel ตอนอยู่ใน อันนี้อยู่ในคุกปะอยู่ในคุกแล้วก็มาอะไรนี่หรือเปล่าเนี่ย เอ้ยหรือไม่ใช่ในคุกอันนี้ คือพวกชีดูเหมือนแบบ feel นักโทษไง แต่แบบ ชีพันผ้าพันแผลแล้วแบบดูน่ากลัวเหมือนแบบ เหมือนศพเดินได้อะ แล้วโดนยิงอีก หัวใจนะคะยิงที่หัวใจนะคะ ไม่เล่นนะ
Torres, that blind writer?
แต่เมืองนี้ชอบนะฉันชอบเมืองนี้นะเมืองนี้แบบให้ feel เหมือนดูไอ้นี่เลยอ่ะดูเหมือนดูแบบ Stranger Things ปะสักเรื่องหนึ่ง เออน่าจะ Stranger Things
3 days ago, she asked me for directions to Comala Prison.
โอ้โห
Prison?
This is an experimental facility.
มันดูเหมือนหนังผีเนาะ มันให้ feel หนังผีนะ
Soon you'll see just what that means.
Jailer,
เอาดีปะ ถ้ามีผีออกมา
who is the ruler of this prison?
ถ้ามีผีออกมาก็คือใช่เลยนะคะ เนี่ย
According to the agreement,
แต่สร้อยชีสวยนะสร้อย
the Idealist and I represent the two factions of La Sociedad.
ชีสวย อันนี้อะไรก็ไม่รู้นะคะกล่องปริศนาฟ้าแลบ
In light of his possible assassination, the Congress
ใครจะเป็นผู้อยู่รอด
will now be chaired by me.
นั่น คือเหมือนจับทดลองอ่ะเหมือนเอานักโทษมาจับทดลองอะไรอย่างงี้ปะ เนี่ยนี้แบบ แกดูสิเอาแบบไอ้เหล็กมาถ่างตาคือแบบ สยองมาก กล้วย พี่ชีชื่ออะไรนะเซเลบ ใช่ปะเอเลบเซเลบ เลื่อยช่ำ น่ากลัวมาก
What are we doing here? What even is this prison?
มือสั่นมือสั่น
You are a prisoner of Comala and a guest
เสียงคนนี้หล่อนะคือ เสียงอีกคนนี้มีผ้าพันแผลปะเนี่ยเอ้ยหรือเสียงเซเลบเซเลบแอเลบ
of Manus Vindicta.
Fiction and reality are two parts of a whole.
เนี่ยนะแบบความภาพกระพริบอะ
We're trapped in a story with a predetermined ending.
เหมือนมีสองมิติ เนี่ยเข้าไปในทีวีไหมเกี่ยวกับทีวีเนี่ย อาจจะเข้าไปในแบบอีกมิติหนึ่ง มิติลี้ลับมิติหลอนนั่น นี่แหละเนื้อเรื่องจะประมาณนี้มีความหลอนแน่เลยในเรื่องรอบเนี้ยหลอนช่ำ ประมาณนี้นะคะทุกคนก็เหมือนซีซั่น 2.6 รอบเนี้ยคือเหมือนเราน่าจะอาจจะข้ามนะเดี๋ยวต้องดู feel อีกทีนึงเพราะว่าอาจจะต้องดองเพชรไว้แบบสุ่มตัวหน้าไงรู้สึกแบบอยากดองเพชรอะไรเงี้ยนะเพราะว่าตอนนี้ตัวก็รู้สึกว่ามีเยอะมากตัวล้นมากตอนนี้ถึงแบบจะผ่านดำน้ำได้ไม่สุดก็เถอะแต่ก็ มันก็ต้องอยากดองมัน feel อยากดองเพชรดองอะไรว่าเนาะถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะช่วยกันกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พีดีด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
ติ่งนะติ่งนะ ขับรถเป็นแล้วเหรอ ขนมป๊อกกะแล ป๊อกกะป๊อกกะแล ขนมป๊อกกะแล อ๋อ ขนมป๊อกกะแล ป๊อกกะป๊อกกะแล
Let's go, let's go.